สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 นะครับ มกรา มาอัปเดต เจ้า ไจแอ้น มอนสเตอร่ากัน ครับ ก็ 4 ต้นยังอยู่ครบนะครับ มีต้นที่ 1 นะครับ เรียงไงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ครับ ลองดูคลิปเก่าต้นที่ 2 กระถางอยู่นี่นะครับ มี 1 2 3 4 5 ใบ ใบเล็กๆก็ยังอยู่นะครับ ที่โคน ต้นที่ 3 อันนี้ใบเริ่มมีรูแล้วนะครับ เริ่มมีรูแล้ว แล้วก็ต้นสุดท้าย ต้นแม่ อันนี้ใบใหม่สีเขียวอ่อนนะครับ ใบใหม่สีเขียวอ่อน ใหญ่ ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้น วัดดูก็ประมาณ 1 คืบ 2 คืบ ประมาณ 3 คืบ 3 คืบได้นะครับ ก็ ที่มาเล่าวันนี้คือ แต่ก่อนเนี่ยผมวางมันไว้ในร่มเลยนะครับ ก็คือวางไว้ขอบ บ่อปลาด้านในตรงนู้นเลย ไม่โดนแดดเลย ตอนนี้ผมได้ทดสอบเอามา วางไว้ในที่ที่ เรียกว่าเป็นแดด ลำไรแล้วกัน ไอ้ต้นนี้ก็ไม่ค่อยมีใบ ครับ แดดลำไรและแดดส่องถึงนะครับ แต่ว่า ถึงในลักษณะที่มันยังมีเงา ทอดแบบเนี้ย ก็พบว่ามันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ผมไว้มาสักพักหนึ่งแล้ว เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็ สิ่งที่ไม่ดีเลยคือมีขี้นก <laughs> ขี้นกเต็มเลย นะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นๆ เรื่องใบไหม้ เรื่องอะไรพวกนี้ก็ ไม่ได้มีประเด็นนะครับ ไม่ได้มีประเด็น เรื่องหนอนอันนี้ปกติของมันอยู่แล้วนะครับ โซนนี้ก็เช่นกันเนี่ยครับ ก็ยังมีแดด ลงเหมือนกัน ก็เจริญเติบโตดีนะครับ ส่วนต้นที่อยู่ในร่มนี่ เหมือนจะเจริญเติบโตช้ากว่า ก็ลองเอาไป ขยับ กันดูนะครับ ขยับตำแหน่งกันดู เพราะว่าถ้าอยู่ในร่มเลยเนี่ย ผมสังเกตว่ามันโตช้า ช้านะครับ ช้า แต่โต เพราะว่าหลังคาผมจริงๆเป็นโพลีคาร์บอเนตก็มีแสงอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าตรงนู้นเนี่ยร่มเลยนะครับ ที่ผมเคยวาง อันนี้มีโดนแดดบ้าง ผมว่ามัน โตเร็วนะครับ และมัน healthy ดีด้วย ก็มาอัปเดตใน episode นี้แล้วกัน หลังจากที่ไม่ได้อัพนานนะครับ ตอนนี้ไป ปลูกกระบองเพชรอยู่ <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ